ข้าเจ้า สวัสดีครับ ไทยพี่น้องชาวโลก ครับ ผมมาเห็นต้นนี้ก็เลยเว้าความเก่าความหลังจักหน่อย พี่น้องฮู้จักบ่ว่าต้นหยัง บ่แม่นซานะครับ ปอครับ ปอ แพร่แพร่พี่น้อง เกิดหลายคือจั่งหยัง สมัยแต่ก่อนนี่ โอ้ย พี่น้อง ตั้งแต่สมัยตั้งแต่ใช้เงิน 50 ตังค์ เงินสลึงเนาะ เงินบาทนะครับ ก็สิ พ่อแม่เพิ่นก็สิหว่านปอนะครับ ถึงฤดูตัดก็ตัดไปแช่น้ำ 7 มื้อหั้งค่อยเปื่อย เปื่อยแล้วก็เอาขึ้นมาลอก พี่น้องเอ้ย สั่วสิเป็นเงิน เอามาล้างเทิงเหม็นครับพี่น้อง เหม็นติดเสื้อติดผ้า เหม็นติดตีนติดมือพี่น้อง ปอนี่นะครับ พี่น้องบางคนก็สิเกิดทัน บางคนก็สิเคยได้เฮ็ดอยู่นะครับ ผมเว้าพื้นผมนี่เคยได้ลอกปอพี่น้องนะครับ 7 มัดบาทพี่น้องเอ้ย เล็บมือจนว่าห้วน <laughs> ไปลอกปอรับจ้างนะ เพื่อหาเงิน <laughs> ไปเที่ยวงานงิ้ว <laughs> สมัยแต่ก่อนมันก็อึดรถอึดลานะครับ กันเวลาไปเที่ยวงานงิ้วกะไปเป็นรถ ไปเป็นหมู่เป็นกลุ่มไปนะครับ เวลาขึ้นรถก็ขึ้นนำกันหลายๆ พี่น้องเอ้ย เหม็นปอบัดนี้ อันผู้หนึ่งท้วงนี่ ว่าเหม็นปอนำผู้ใดว่าซั่น <laughs> เอานิ้วมือ เอามือเข้าไปจกไว้ในถุงก็ยังกลิ่นก็ยังออกมาอยู่ กลิ่นปอนี่ว่าพี่น้อง โอ้ย เหม็นคักข้าเจ้า เหม็นคักอีหลีนี่ แต่ว่าก็เหม็นเงินนะครับ แต่ว่าบ่พื้นน่ะ เงินแต่กี้มันก็หายากนะครับ เอา ความเก่าความหลังเนาะครับเนาะ ต้นปอพี่น้อง เหยียบตอปอ เพิ่นว่า ตอปอ ตอปอ นี่แหละครับ ความสุขตั้งแต่สมัยแต่ก่อนนี่นะครับ เอา ฉะนั้นปัจจุบันนี้ก็ให้มีความสุขคือเก่า พี่น้องผู้ใดมาเบิ่งคลิปนี้แล้วก็ขอให้มีความสุขความเจริญรุ่งเรืองเด้อพี่น้อง สาธุ สาธุ สาธุพี่น้อง จบ มีความสุขครับ